เราเลี้ยงจันทร์อังคารพฤหัสว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาขอเว้นสองวันเผื่อวันพุธหรือวันศุกร์เนี่ยเขาจะมีอาหารอย่างอื่น
มีอะไรบ้างคะกับข้าว
มีต้มจืดมะระ แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายมันคือไก่เนี่ยอ๋อแกงเขียวหวานปลากายนะครับแล้วก็ต้มจืดมะระ
ลูกชิ้นปลาไก่
หมูสามชั้น
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา ไข่เจียว นะครับไข่เจียวหมูสับแล้วก็ขนมจีนแล้วเราก็มีผลไม้ ครับ เราเลี้ยงจันทร์อังคารพฤหัสเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเขาขอเว้นสองวันเผื่อวันพุธหรือวันศุกร์เนี่ยอ่าเขาจะมีอาหารอย่างอื่น เอาเนี่ยเหรอ เอาเอาเอาอะไรนะ ราดเลยเหรอน้ำไปเยอะนะ
การการมือสั่น
ขอบคุณมาก ร้านอาหารในการรับประทานอาหารตอนกลางวันเนี่ยเขาไม่มีร้านค้าบริเวณนี้นะครับเราก็เลยคิดโครงการที่จะดูแลเรื่องอาหารกลางวันนะครับก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ว่าจะให้เราเลี้ยงวันไหนหรือเลี้ยงทุกวันนะครับในวันทำการนะครับก็เขาก็บอกว่าขอเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสนะครับวันพุธวันศุกร์เนี่ยเขาจะ ขอเปลี่ยนเป็นพวกส้มตำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ตรงนี้ผมก็เห็นความสำคัญในความเดือดร้อนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับซึ่งเขามีรายได้น้อย เราเราเลี้ยงอาหารเขาหนึ่งมื้อเนี่ยเขาก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อนะครับหลายหลายตังค์นะครับเราก็ ขอความร่วมมือจากท่านรองผู้บังคับการผมแล้วก็หัวหน้าสถานีนะครับตามตามสถานีต่างๆภายในยี่สิบห้าสภ.ของเรานะครับแต่ละฝ่ายก็สนับสนุนมาเป็นข้าวสารบ้าง เอ่อเงินบ้างแล้วก็เราไปจ้างผู้ผู้ประกอบประกอบการนะครับทำอาหารมานะครับแล้วเราก็สอบถามตำรวจเราว่าอยากทานอาหารประเภทไหนนะครับแล้วก็ต้องให้อาหารมีคุณภาพนะครับแล้วก็ปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับซึ่งสอบถามแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจของ ภูธรจังหวัดมหาสารคามก็พึงพอใจนะครับว่าเขาได้รับอาหารที่มีคุณภาพนะครับ
บุคลากรตอนนี้เท่าไหร่คะท่าน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการของภูธรจังหวัดมหาสารคามแล้วก็รวมทั้งกองกำกับการสืบสวนเนี่ยก็ ประมาณหนึ่งร้อยกว่านายนะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนาย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ